เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องบ่วงร้ายสามีทราม แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta พลอยจันทร์เงยหน้าจากอาการที่ทำให้เธออยากจะวูบ เธอหันไปกอดเสาอยู่ข้างๆ อาการเวียนหัวรู้สึกอยากอาเจียน มันเหม็นนู่นเหม็นนี่ตลอดระยะเวลาสามวันที่ผ่านมา มันทำให้เธอชักจะสงสัย ไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอสงสัยอยู่นี้มันจะเป็นจริงหรือไม่ แต่ตอนนี้เธอทำงานไม่ไหว พลอยเป็นอะไรหรือเปล่า กระแตหัวหน้างานของเธอเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ยิ่งเห็นใบหน้าสวยดูซีดเซียว ก็ยิ่งแสดงอาการตกอกตกใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แต่ พลอยว่าพลอยน่าจะท้อง เธอพูดด้วยใบหน้าที่แสดงความเศร้าหมองอย่างสุดใจ กระแตชักจะนึกสงสัย ท้อง ท้องได้ไงจ๊ะ ก็พลอยไม่มีแฟนไม่ใช่หรอ ยิ่งได้ฟังคำถามนั้นของกระแต พลอยจันทร์ก็ยิ่งเศร้ามากยิ่งขึ้น เคยมีค่ะพี่แต่ เธอน้ำตารื้นและมันก็ไหลลงอาบแก้ม แต่เขาเลวจนพลอยต้องหนีเขามา แล้วถ้าพลอยท้อง ลูกในท้องของพลอยก็จะต้องเป็นลูกของเขา เธอพูดไปก็สะอื้นไป กระแตปล่อย พลอยให้น้ำตาซึมไปด้วย สุดท้ายจึงกอดเธอเอาไว้ ลูบหลังลูบไหล่แทนคำพูดปลอบใจ สุดท้ายด้วยความเป็นลูกพี่จึงพาพลอยจันทร์ไปหาหมอ ผลตรวจบอกว่าเธอกำลังตั้งท้องประมาณแปดสัปดาห์ เท่ากับเวลาที่เธอมาทำงานอยู่กับกระแต ที่นี่คือโรงแรมบวกกับรีสอร์ท มีที่พักสำหรับพนักงาน จึงไม่เป็นการยากที่จะคอยช่วยเหลือดูแลกัน บวกกับตัวเจ้าของโรงแรมก็ดูแลลูกน้องเหมือนลูกหลาน ช่วงที่พลอยจันทร์แพ้ท้อง มีบ้างที่เธอทำงานไม่ไหว แต่เพราะอยู่แค่ในออฟฟิศ เธอจึงพักจนกว่าจะดีขึ้นได้ แล้วค่อยๆทำงานต่อ เสียงดังลอดเข้ามาภายใน คล้ายกับว่ากระแตกำลังต่อว่าใครบางคนอยู่ ก่อนจะเดินปึงปังเข้ามาในออฟฟิศ ด้วยสีหน้าท่าทางฉุนเฉียวใครบางคน มีอะไรเหรอคะพี่แต่ ใครทำอะไรให้ไม่พอใจเหรอคะ อีกฝ่ายพ่นลมหายใจระบายความโกรธ ก็ไอ้พจน์น่ะสิ มันดันมาถามเรื่องของพลอยนั่นแหละ พี่ก็เลยด่าว่ามันน่ะเผือก ส่วนมันน่ะดันบอกว่ามันอยากรู้เพราะมันน่ะแอบชอบพลอย เธอถึงกับชะงัก เพราะเธอเองก็รู้เรื่องของพจน์อยู่พอสมควร แต่พี่พจน์เขามีเมียแล้วนี่คะ กระแตโวยวายทันที ก็เพราะแบบนี้ไง พี่ถึงไล่แห่มันออกไปโน่น ไอ้เวรตะไล เห็นเป็นไม่มีหางละไม่ได้ จ้องจะเคลม บ่นงุบงิบงึมงำ เสร็จแล้วก็หันมาถาม เออ พลอย อย่าหาว่าพี่เผือกเลยนะ ทำไมพลอยถึงได้ทิ้งสามีแล้วมาอยู่ที่นี่ล่ะ พลอยจันถึงกับสะอึก จนอีกฝ่ายรู้ตัวต้องรีบออกตัว ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องเล่าก็ได้ กระแตหน้าเจือนทันที ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แต่ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่พลอยไม่ได้อยากเล่า เธอจำใจอยู่เพียงชั่วครู่ เราแต่งงานกันค่ะ แต่พลอยเองที่เป็นฝ่ายไม่อยากจดทะเบียนสมรส ทั้งๆที่เขาอยากให้พลอยจด ทำไมล่ะ กระแตปิดปากตัวเองแล้วทำท่าเชิญให้พลอยจันทร์เล่าเรื่องที่ผะอืดผะอมที่จะเล่าให้คนที่เพิ่งรู้จักกันแค่เพียงสองเดือนฟัง เราคบกันอยู่สามเดือน เขาก็ไปบอกกับพ่อแม่ของเขาให้มาขอพลอยค่ะ กระแตรีบปิดปากตนเอง เพราะกลัวว่าจะขัดอีกครั้ง เธอจึงเล่าต่อไป แต่พลอยรู้ว่าพลอยคิดผิดที่จะแต่งงานกับเขา เพราะเขากลับมีพฤติกรรมแปลกๆ เรื่องเพื่อนร่วมงานของเขาหลายคน ซึ่งเป็นผู้หญิง และพลอยก็เพิ่งจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเคยเป็นคนรักเก่าของเขา เธอเผลอเอ่ยชื่อของพล และรู้สึกเสียใจที่เอ่ยชื่อนั้นออกมา จึงหลับตาเพื่อขอเวลาทำใจเพราะในใจลึกๆแล้วเธอก็ยังคงรักเขา และกระแตก็เข้าใจเธอเป็นอย่างดี จึงพยายามเม้มปากอย่างอดทนเพื่อที่จะได้ฟังพลอยจันทร์เล่าให้จบ แล้ววันหนึ่งเขาก็โทรศัพท์มาบอกว่าจะกลับช้า แต่ดันมีเพื่อนร่วมงานของพลอยโทรศัพท์มาบอกว่าพลอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมากับเด็กหญิงถักผมเปีย ที่สำคัญเด็กคนนั้นเรียกเขาว่าพ่อ เธอเล่าทั้งน้ำตา เพื่อนอาจจะโกหกหรือเปล่า เธอส่ายหน้าและหยิบเอาโทรศัพท์เพื่อเปิดคลิปที่เพื่อนถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน และเมื่อได้เห็นแล้วก็เป็นจริงอย่างที่บอก มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะ เพราะเมื่อลองสืบดูดีๆ เขายังมีเมียมีลูกอยู่อีกหลายคน กระแตรีบจับมือของเธอเอาไว้ โธ่เอ้ย ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อล่ะน้องพลอย เธอปาดน้ำตาออกไป พลอยเอาคลิปให้เขาดูแล้วถามว่าเขาจะอธิบายอย่างไรกับเรื่องนี้ เขากลับไม่มีท่าทีตกใจเลยสักนิดค่ะ เขาบอกว่า เรื่องของคนอื่นน่ะ พี่ไม่ได้จริงจัง พี่รักและจริงจังกับน้องพลอยคนเดียว ทุกคนน่ะอยากจะจดทะเบียนสมรสกับพี่ทั้งนั้นแหละ แต่พี่เลือกที่จะแต่งงานกับพลอยคนเดียวเท่านั้น เพราะพี่รักพลอย ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกขยะแขยง เธอพูดตรงๆ และกระแตก็เริ่มผะอืดผะอมตามเธอไปด้วย พลอยไม่ยอมหรอกค่ะ พลอยบอกเลิกเขาทันที และมันเป็นครั้งเดียวที่พลอยคิดว่าพลอยตัดสินใจถูกแล้วที่จะเลิกกับเขา เพราะกระแตสอดถามออกมาอย่างอยากรู้ พลอยจึงยิ้มเหมือนคนโง่ เพราะเขาตบพลอยไงคะ กระแตร้องลั่น คุณพระ เขาบอกว่าพลอยดื้อด้าน พลอยไม่ได้ตอบโต้เขานะคะ แต่พอเขาเผลอพลอยก็หนีออกมา เธอพ่นลมหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเล่ามาจนถึงตอนนี้ ดีแล้วล่ะที่ออกมาได้ มา พี่ขอกอดพลอยสักหน่อยนะ กระแตรั้งเธอให้เข้าไปหา และเธอก็ถูกกอดไว้ แม้ว่ากอดนี้มันจะนุ่มนิ่มแบบผู้หญิง แต่เธอเองก็รับรู้ได้ว่ามันช่างอบอุ่นและจริงใจ พลอยอยู่ทำงานที่นี่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องอิจฉาตาร้อนมีอยู่น้อยมาก เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ถูกกระทำไม่ดีจากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีกันทั้งนั้น เธอทำงานอยู่ได้จนกระทั่งท้องของเธอใกล้คลอดเต็มที เพื่อนร่วมงานจึงช่วยเหลือเกื้อกูลเธอทุกอย่างจนกระทั่งเธอคลอด ใครๆก็อยากเป็นแม่ทูลหัวให้ลูกสาวของเธอทั้งนั้น คลอดก็มีคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเฝ้าเธอ ทุกคนรักลูกของเธอเหมือนเป็นลูกของตัวเอง น้องแพรไหม น่ารัก น่าชัง น่าขโมย มาเป็นลูกของป้าเธอนะ กระแตส่งเสียงกระเง้ากระงอด อ้อนลูกสาววัยสองวันของเธอ แต่ยังไม่กล้าอุ้มเพราะไม่เคยอุ้มเด็กเล็ก เธอเองก็ยังนั่งไม่ค่อยถนัด จะได้ส่งให้พี่สาวที่หวังดีต่อเธอ ได้อุ้มให้ชื่นใจ ความเป็นอยู่ของเธอสบายดีทุกอย่าง ครอบครัวของเธอมีแค่เพียงพี่ชาย แต่ก็ย้ายไปอยู่กับภรรยาทางภาคใต้ จึงไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน เธอได้ทำงานอย่างมีความสุขแบบพี่น้อง แพรไหมอายุสามขวบแล้ว เธอจึงเริ่มพาเข้าโรงเรียน ในตอนนั้นเองที่เธอได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงที่ชื่อฝ้าย แพรไหมกับฝ้ายสนิทกันทำให้เธอได้รู้จักกับเทพทนง เขาเป็นพ่อม่ายลูกติดเมียตายด้วยโรคมะเร็ง เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่รักลูกสาวมากเท่าชีวิตของเขา เทพทนงเป็นคนใจเย็น รักและเอาใจลูกมาก เขาตามใจจนบางครั้งน้องฝ้ายก็งี่เง่า บางวันที่เขายังไม่มารับลูก เธอก็จะอยู่เล่นเป็นเพื่อนกับเด็กๆ เธอเอาขนมที่ทำเอง มาทำให้น้องฝ้ายรักเธอด้วย เมื่อเขามาถึงก็เอ่ยปากขอบคุณและขอโทษเธอ เขาขอแก้ตัวด้วยการพาเธอและลูกไปกินข้าวเย็นด้วยกัน เธอคิดอยู่ไม่กี่วินาทีจึงตอบตกลง เพราะตอนนี้เธอก็ไม่มีงานแล้ว การที่เธอได้ไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยๆ ทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกัน และเริ่มที่จะเปิดใจให้กัน เทพทนงทำงานกับบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ เขาขายไอเดียเป็นหลัก ไม่จำเป็นต้องไปทำงานถึงที่บริษัทที่อยู่ต่างประเทศ เขาจึงมีเวลาดูแลฝ้ายเป็นอย่างดี เด็กสองคนเติบโตมาด้วยกันสนิทสนมกัน เทพทนงค่อยๆเริ่มจีบเธอด้วยการนำดอกกุหลาบสีแดงสดมาให้ มันงดงามมาก ดอกกุหลาบแดงดอกเดียว ดอกโตๆ ติดริบบิ้นสีแดงน่าชื่นชม เธอเขินอย่างกับได้เจอรักแรก เมื่อวัยกระเตาะและเขาก็น่ารักมากด้วย เธอใจกล้าเขย่งปลายเท้าเพื่อจูบแก้มของเขา เพื่อบอกขอบคุณ และมันกลับรู้สึกดีกันทั้งสองฝ่าย เรื่องลูกก็เรื่องหนึ่ง เรื่องรักครั้งใหม่ก็อีกเรื่อง เทพทนงเป็นสุภาพบุรุษมาก เขาไม่เคยถามไถ่เลยว่ารักครั้งเก่าของเธอเป็นอย่างไร แต่เขาพยายามทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานของเธอเป็นอย่างดี จนในที่สุดเขาก็ทุ่มเทเวลาให้กับพลอยจันทร์และแพรไหม ได้เที่ยวได้ทำความรู้จักและเขายังพาเธอให้ไปพบกับครอบครัวของเขา ซึ่งมีแค่แม่ของเขา โชคดีที่ท่านต้อนรับเธอเป็นอย่างดี และเขาก็เคยเล่าเรื่องของเธอให้แม่ของเขาฟังบ้างแล้ว ตัวของเทพทนงในวัยใกล้จะสี่สิบ แม่ของเขาเห็นว่าเขาควรจะมีครอบครัวมาดูแลกัน และท่านก็เป็นคนเอ่ยปากขอให้เธอมาเป็นศรีภรรยาของเทพทนงอีกด้วย ทั้งคู่ได้มีโอกาสพบกันตามลำพังในวันหยุดวันหนึ่ง ได้ ได้ทำความรู้จัก ได้หวานกัน และจูบแรก วันนั้นนั่นเองที่เขาขอเธอแต่งงาน พลอยจันดีใจแต่ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง เพราะเธอเคยผ่านเหตุการณ์จากสามีสารเลวมาแล้ว และเธอสาบานได้ว่าเธอจะตีจากเขาทันทีที่เขาลงมือ จะทำร้ายเธอ เมื่อเขามอบแหวนแต่งงาน แค่เพียงรอให้เธอตอบรับ เธอรับแหวนจากเขาแต่ยังไม่ยอมสวม ทำให้เขาแปลกใจมาก เธอจับมือเขาและเริ่มเอ่ยออกมา คุณเทพคะ ฉันมีเรื่องจะต้องบอกคุณค่ะ เขาหวั่นใจเล็กน้อย แต่ก็ตั้งใจรอฟัง ฉันเคยผ่านชีวิตคู่ที่สามีนอกใจมีหลายบ้านลับหลัง สุดท้ายเขาลงมือกับฉัน ฉันถึงได้หนีมาที่นี่โดยไม่รู้ว่าตั้งท้อง เขาขบกรามแน่น ผมจะเจอมันได้ที่ไหน เกลียดนักไอ้พวกใช้กำลังทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า เธอบีบมือเขาเอาไว้ ฉันไม่ได้สนใจเขาหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณก็คือ ฉันจำเป็นจะต้องเผื่อใจ เพราะอดีตมันทำร้ายและสอนบทเรียนให้กับฉัน เขาเข้าใจแต่ไม่พูด ฉันไม่สามารถให้ใจกับคุณได้ทั้งหมด แต่ฉันก็ยินดีที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ เขาสบายใจขึ้นมาบ้างเมื่อได้ยินอย่างนั้น ผมรับรองว่าคุณจะรักผมได้อย่างเต็มหัวใจ เธอจึงยิ้มให้เขา ฉันก็จะรอวันนั้นค่ะ เขาดึงเธอมากอดไว้และจูบที่แก้มของเธอเบาๆ ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันในวันนั้นด้วยบทรักอันเร่าร้อน ทั้งคู่เข้ากันได้ดีและแน่ใจ ว่าทั้งคู่จะมีความสุขด้วยกันได้ และแล้วทั้งคู่ก็พากันไปดูฤกษ์ยาม เทพทนงเป็นคนดี และเพื่อนร่วมงานของเธอก็ชอบเขากันทุกคน และแล้ววันแต่งงานของเธอก็มาถึง เธอเป็นคน request เองว่าไม่ควรแต่งงาน จัดงานแต่งงานใหญ่โต เพราะสำหรับพลอยจันทร์นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการแต่งงาน และเธอกลัวว่ามันจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเหมือนครั้งก่อน และเขาเองก็เห็นด้วย แม้เขาจะมีเงินมากพอ มากพอจะจัดอย่างใหญ่โต แต่สำหรับเขาตามใจเธอทุกอย่าง ทว่าสิ่งที่ไม่ทันได้คาดคิดมันก็เกิดขึ้นจนได้ เพราะพลมางานแต่งงานในครั้งนี้ด้วย เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเทพทนงอีกที แน่นอนทั้งคู่รู้ว่าเป็นใคร เทพทนงแปลกใจที่พลอยจันทร์มีอาการแข็งขืน เขาไม่เคยพบกับพลเป็นการส่วนตัว แต่รู้ว่าภรรยาคนที่เสียชีวิตไปของเขารู้จัก ไม่เจอกันห้าปีแล้วนะพลอย พลทักเธอ ด้วยเสียงอันเยือกเย็น และเธอบีบมือเทพทนงแน่น สีหน้าของเธอเปลี่ยน ก็ฉันไม่อยากเจอคนเลวอย่างคุณนี่นา พอได้ยินแบบนั้นเข้าเทพทนงรู้ทันทีว่าพลคืออดีตสามีของพลอยจันทร์อย่างแน่นอน และเขาโกรธอย่างมาก นึกอยากจะชกหน้ามันสักหมัด แต่ไม่อยากให้งานล่ม เขาจึงบอกให้เพื่อนๆช่วยกันพาหมอนั่นออกไป โชคดีที่เพื่อนๆเข้าใจเขา พล ออกอาการโวยวายอย่างใหญ่โต แต่เขาไม่สนเพราะงานแต่งงานจะต้องดำเนินไปอย่างงดงามเท่านั้น เขาพาเจ้าสาวกลับบ้านเพื่อเข้าหอ ช่วงนี้นี่เองที่ดูว่าเธอจะไม่ค่อยสบายใจ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาเข้าใจเธอเป็นอย่างดีจึงได้กอดเธอเอาไว้ อย่าห่วงเลยนะ ผมจะปกป้องคุณเอง และเธอก็ไว้ใจเขา ชีวิตของเธอกับเทพทนงดูจะมีความสุขเป็นอย่างดีถ้าไม่มีมารมาผจญ พลพยายามทำทุกอย่างเพื่อก่อกวนชีวิตของเธอกับเทพทนง หมอนั่นสืบจนรู้ว่าพลอยจันทร์ทำงานอยู่ที่ไหนและคอยตามไปราวีเธออยู่เรื่อย โชคดีที่เพื่อนพนักงานด้วยกันคอยช่วยเหลือ เมื่อเห็นว่าหมอนี่มาก็จะกันเอาไว้ไม่ให้เข้า เมื่อเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสามี เทพทนง จึงตัดสินใจที่จะปรึกษากับทนาย แล้วไปลงบันทึกประจำวันว่าถูกคุกคามจากผู้ชายคนนี้ หมอนั่นถูกเตือน แต่แทนที่มันจะเกรงกลัวต่อกฎหมาย กลับโกรธจัดจนดักเจอเธอระหว่างที่เธอกลับบ้าน มันขับรถ มันขับรถเก๋งของมัน และตามราวี จนเธอรู้สึกกลัว โชคดีที่รถมีวิดีโอ บันทึกพฤติกรรมที่พล ลงจากรถมาต่อว่าด่าทอเธออย่างสาเสียเทเสีย เธอโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจ ผู้ที่อยู่แถวนั้นเริ่มออกมามุงดู และแล้วตำรวจก็มาระระงับเหตุเพราะในกลุ่มไทยมุงมีตำรวจนอกเครื่องแบบ พอเห็นตำรวจก็กล่าวหาว่าเธอเป็นคนชนทั้งที่ความเป็นจริง พลเองนั่นแหละที่เป็นคนขับรถแซงหน้ารถ และเบรกอย่างกระชั้นชิดจงใจให้เธอชนท้าย เธอบอกกับตำรวจว่าเธอมีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถ โชคดีที่ตำรวจเชื่อเธอ เรื่องจึงต้องไปจบกันที่โรงพัก เทพทนงมาหาเธอพร้อมกับทนายความ ตัดสินใจจะฟ้องร้องหมอนั่นออกให้ออกจากชีวิตของเธอโดยห้ามเข้าใกล้ และตำรวจยังต้องการให้พล ชดใช้เงินเพื่อทำขวัญเยียวยาจิตใจของพลอยจันทร์อีกด้วย หมอนั่นยังคงปากดีว่าถ้าอยากได้ก็ให้ไปฟ้องร้องเอา เทพทนงก็จัดให้ แต่ในช่วงเวลาที่กำลังดำเนินการอยู่นั้น ผู้ชายคนนั้นก็ยังคอยตามราวีเธอไม่เลิก โชคดีเหลือเกินที่พลไม่รู้ว่าแพรไหมคือลูก ไม่อย่างนั้นคงมีเรื่องยุ่งยากตาม ตามมามากกว่านี้ แต่เดือนต่อมากลับมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่ง ชายวัยสี่สิบชื่อพลถูกยิงเสียชีวิต สาเหตุก็เพราะยุ่งกับเมียชาวบ้าน มันน่าตกใจที่ได้รับรู้ข่าวนี้ แต่มันก็น่าโล่งอกด้วย เพราะต่อจากนี้ชีวิตของเธอคงจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น เทพทนงดึงเธอมากอด เธอซบอกเขาและเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะบอกเขา ขอบคุณค่ะ และฉันรักคุณค่ะ คุณเทพ เขาดีใจอย่างมากมายที่ได้ยินเช่นนั้น และจูบเธออย่างดูดดื่ม แทนคำบอกว่ารัก เรื่องร้ายๆได้จบลงแล้ว ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะมีโซ่ทองคล้องใจสักหนึ่งดวง และที่ทั้งคู่ทำได้สำเร็จเกินคาด เพราะเธอท้องฝาแฝดได้หัวใจถึงสองดวง เป็นเด็กชายหญิง ทั้งคู่จึงดีใจมาก เด็กในท้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเธอยังคงหวังว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตไม่จบไม่สิ้น เมื่อมีผู้ชายที่ชื่อเทพทนงคอยปกป้องเธอและลูกๆ จบแล้วนะคะ อ่ะ เรื่องอะไรล่ะ บ่วงรักสามีทรามนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ขออภัยที่มันสั้นเนาะ ตาก็พยายามแล้วละ แต่ว่าตาหาเวลาไม่ค่อยได้เลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดตากราบขออภัย แต่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตายังฝากเรื่องเดิมนะคะ เป็นเรื่องของผู้สนับสนุนนะคะ ช่วยตาชม ผู้สนับสนุนดีๆนะคะ ตาจะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือนะคะ ไหนๆคุณก็ได้ฟังนิยายฟรีแล้วเนาะ ตาฝากเรื่องนี้แหละ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ